อ่า ดีพร้อมอธิษฐานแล้วเป่าเทียนเลยลูก อธิษฐานก่อน อธิษฐาน อ่า อธิษฐานแล้วใช่ไหม ครูขอให้ดีพร้อมเป็นเด็กดีนะคะ ของคุณพ่อคุณแม่ของคุณครูทุกคน แล้วขอให้ดีพร้อมสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย แล้วขอให้เป็นที่รักของเพื่อนๆทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะครับ อ่ะเป่าเทียนได้เลยลูก อ่าตกกบมือ